ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
4/4ขึ้นไปที่ห้องคอม แล้วทำงานเมื่อวานนี้
ครูค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดตรง ทำความเคารพ
ค่ะ สวัสดีค่ะนั่ง ขึ้นบนก็ได้ โดยการคลิกเมาส์ซ้ายนะคะ หรือจากขวามาซ้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เรียนส่งงานเป็นชิ้นงานออนไลน์นะคะ ที่ Wikispaces ลองแบบอื่นแบบน้อยสิ
นิตยา ไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำแล้วเนี่ย
มองอาจารย์วันวันอยู่นั่นแหละ
รู้แล้วรู้แล้ว อาจารย์คะมีอะไรช่วยไหมคะ
อ๋อ ดีเลยนิตยา เดี๋ยวเอาสมุดนี้ไปวางไว้ให้ครูตรวจที่โต๊ะนู้นนะเดี๋ยวครูจะตามไปตรวจขอบใจมาก
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะชั่วโมงนี้หนูว่างมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
อ้าวพอดีเลยนิตยาครูกำลังทำเอกสารอยู่เนี่ยเดี๋ยวเธอพิมพ์ต่อครูนะทำเอกสารครูจะไปตรวจงานนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะต่อครูคนนี้นะนี่พิมพ์อันนี้ทำรายงาน
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะครูได้สอนให้นักเรียนเข้าโปรแกรมไปแล้วนะคะทันเพื่อนคะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเจอเธอก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วไปได้ค่ะ นักเรียนคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าห้องอาจารย์วรวรรณอยู่ห้องไหน
ขี่ตรงไปนะครับอยู่ชั้น3ฮะห้องคอมพิวเตอร์ห้อง Microsoft ให้ผมนำไป
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบใจมากค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
อ้าวนิตยามาได้ไงอะ ฮะเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้หนูอยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านหมี่ค่ะ
เหรอ
อาจารย์คะ ทุกวันนี้หนูได้มาเป็นครูก็เพราะว่าอาจารย์ นะคะหนูมีอาจารย์เป็นแบบอย่างเป็นฮีโร่ในใจหนูตลอดมานะคะทุกวันนี้หนูประสบความสำเร็จด้านการงานในเรื่องการเรียนการสอนก็เพราะว่าหนูเดินตามรอยเท้าของอาจารย์ นะคะหนูอยากจะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่รักแล้วก็อบรมสั่งสอนหนูมา วันนี้หนูอยากจะมากราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ได้ อบรมหนูมานะคะแล้วก็หนูอยากบอกว่าหนูรักอาจารย์นะคะ
ประทีป ของชีวิต
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ครูเหรอ
ส่องสถิตณกลางใจ
ใจมาก
ทั่วทุกคน ใกล้หรือไกลครูท่องไป ทุกชุมชน ดังหยาดฝนสายทานรถลังริน ครูคือผู้ นำทางให้คลายโศก ครูสร้างโลกสร้างสิทธิ์พร้อมศาสตร์ศิลป์ ครูสร้างคน สร้างชาติสร้างแผ่นดิน หยาดเหงื่อริน หลังรถยังอดทน